โอ้ สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ผมจะทำการมาทดลองด้วยกันเอาคนอีสาน คนใต้ คนเหนือ แล้วก็คนกรุงเทพมาสู้กัน โดยการเราจะทำการปล่อยคนใต้ไปที่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคแต่แล้วเราก็จะปล่อยคนภาคกลางตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคนอีสาน ส่วนตรงนี้ก็เป็นคนเหนือนะครับผม เอาละครับผมเราจะไปทดสอบกันนะครับผมว่าใครคือคนที่เหยียบเลือดที่สุด เอาละผมทางฝั่งภาคใต้มีการสร้างอารยธรรมเล็กน้อย ส่วนภาคเหนือก็มีการสร้างอารยธรรมเหมือนกัน ว่าแต่ทำไมหัวหน้าคนใต้มาอยู่นี้เนี่ย เฮ้ยกลับบ้านไปเหี้ยกลับบ้านไป เฮ้ย เนี่ยโอเคครับผมก็กลับเรียบร้อยครับผมนี่แหละวิธีการไล่ผู้นำของเรา พอเสร็จแล้วเราดับไฟครับผม โอเคได้พี่บ่าวกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมพวกพี่มาสร้างบ้านอะไรตรงนี้นี่ฮะ พี่เนี่ยนี่ไงโดนรถไฟผมไล่ทำลายทิ้ง แล้วรู้สึกแบบว่าพี่บ่าวจะโดนพวกไตรนี้จัดการเป็นหมดเลยนี่ โอ้ยพ่อใต้โดนตกรอบครับผมตายหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งลามแม่งลามลามทำลายทิ้ง เออ นี่ไอสัตว์ลามอะไร ดูเหมือนว่าผมจะให้ภาคใต้นั้นอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม ภาคเหนือก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะทำการแก้ตัวผม โดยการสร้างอาณานิคมใหม่ครับผม เป็นอาณานิคมของใต้กับเหนือครับผม นั่นคือนายเอ็มพายนายนั้นเขาจะได้รับพรนะผม ทุกคนได้ได้พรเพื่อความแข็งแกร่งของพวกเขานะผม เอาละนี่คือจักรวรรดินายครับผม เนื่องจากภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่ติดแถบน้ำเพราะฉะนั้นเราทำการเติมน้ำให้เขาหน่อยด้วยกัน ให้เขาอยู่กลางเกาะครับผมแล้วก็ภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่หนาวมากครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเติมเมฆหมอกเพื่อความหนาวผมแล้วก็ให้มนุษย์หิมะเขาเป็นหนึ่งฝูงเลยครับผมเนื่องจากกรุงเทพเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีเทคโนโลยีมากเพราะเราจะมอบเทคโนโลยีให้กับเขาเลยผม อาร์ พี จี ครับผมปฏิชีวนะตูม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 เอาละเนื่องจากภาคอีสานเป็นภาคที่ร้อนมากผมเพราะฉะนั้นผมไปเติมไฟป่าให้กับเขาไปเลยผมรู้สึกเหมือนว่าผมจะคิดผิดนะผมการที่ทำให้เอ่อมันหนาวเหมือนกับภาคเหนือนี่มันจะไม่ใช่ช่วยสิ่งที่ช่วยดีที่สุดพูดเชี่ยอะไรวะช่างมันเถอะระเบิดทิ้งแม่งหมดเลยเดี๋ยวเราสร้างใหม่ครับผมโอเคนี่ครับผมภาคใต้อันใหม่ครับผมเป็นภาคที่ได้รับพรนะผมรู้สึกเหมือนว่าจะมีแมลงมดอะไรก็ไม่รู้บุกอีสานนะผมช่างมันเถอะเออโจรมาบุกแล้วโจรมาบุกแล้วโจรมาบุกแล้วว้าจะข้าผู้กวนให้หมดเลยเฮ้ยนี่แกทำอะไรเนี่ยฮีโร่ตัวจริงมาแล้วเด้จะมาช่วยผู้คนแล้วเอาเราไปดีเลยทุกคนโตตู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 ชาวบ้านปลอดภัยดีนะผมเอาล่ะเราจะทำให้ภูมิภาคต่างๆแตกแยกกันนะผมให้พวกเขานั้นต่อสู้กันนะผมเพื่อจะให้กูรู้สักทีว่าภาคไหนคือภาคที่แข็งแกร่งที่สุดอ่ะนี่ต่อทางให้ด้วยอ่ะรีบๆสู้กันนะเฮ้ยมึงใครเนี่ยกลับประเทศไปไปตูมอ่าผู้นำประเทศอีสานแม่งปลิวไปอยู่เกาะนี้เลยนี่คือประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดประเทศม้ามืดของปีครับผมประเทศที่รับพรแข็งแกร่งที่สุดประเทศคแมร์ครับผม The Khmer Empire จุดเริ่มต้นแห่งคแมร์ผู้ใช้ปานคแมร์ทั้งหลายล้วนเกิดมาจากที่นี่ครับผมและชายคนนี้คือผู้เริ่มต้นนั้นโยริจิคแมร์ผู้ใช้ปานคแมร์ผู้คิดค้นปานนี้ขึ้นมาผมแล้วเขานั้นดีทำไมดูเหมือนว่าเขาจะรักสงบว่าผมชิบหายละผมเปิด lucky block ได้เอเลี่ยนเอเลี่ยนเมลแจงเอเลี่ยนบุกคแม และดูเหมือนว่าเอเลี่ยนจะบุกนายครับผมชิบหายละเอเลี่ยนบุกอย่างนี้คนนายเขาตายหาหมดเลยเหี้ยมันเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยแม่งเรายังมือกับตีนเขาไม่ได้มีโยริจิคาแมเหมือนกับประเทศเขมรเอ้ยไม่ใช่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 คาแมคาแมผมจะส่งหมอผีลงไปช่วยครับผมว่าจะช่วยอะไรได้ครับผมโอเคไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับผมงั้นผมจะทำการส่งหมอไฟไปช่วยแทนแล้วกันโอเคครับผมมันเผาบ้านทิ้งงั้นพระใจของกูก็คงจะช่วยแล้วสินะจริงๆไม่อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยนะวิธีดับไฟแบบคนคูครับผมนี่เลยปา destroyer ลงไปเลยทุ่มหายหายทั้งไฟหายทั้งบ้านมันต้องเสียมคนคาแมให้ไปทำการสู้กับคนภาคกลางครับผมเพื่อเขานั้นเปิดศึกต่อสู้กันนะผมโอเคครับผมทางฝั่งของภาคกลางมีวอลเฮาส์ครับผมแต่ว่าทางฝั่งของคาแมมีโยริจิคาแมครับผมเรื่องมาทำอะไรประเทศเขาเนี่ยฮะขี้งีไอ้เหี้ยมันมาผสมพันธุ์นี่หว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยตายซะเหี้ยตายนั่นแหละสวยรู้สึกเหมือนว่าคนกรุงเทพจะทำการบุกคนคาแมเรียบร้อยครับผมเขาจะมาทดสอบปานคาแมงั้นเหรอเนี่ยเอ้ยมีสีสายฟ้าด้วยปานคาแมนี่เรียกได้ว่าเป็นปานต้นกำเนิดนะผมปานต้นกำเนิดของปานมวยไทยปานคาราเต้แล้วก็ปานเอ่ออื่นๆอีกมากมายดูเหมือนว่าเอ่อภาคหน้าจะโดนภาคกลางยึดไปเรียบร้อยแล้วผมถึงเวลาเปิดทางให้คนอีสานมาสู้กับภาคอื่นบ้างแล้วล่ะเฮ้ยคนคาแมบุกกรุงเทพว่ะจอแล้วผมจังหวะนี้ผู้ใช้โบกตโยริจิคาแมคนใหม่ครับผมว่าโยริจิคนแมคนเก่ามันกากครับผมผมก็เลยตั้งชื่อโยริจิคนแมคนใหม่ให้ครับผมผมก็มอบพลังให้กับเขาเล็กน้อยเพราะว่าผู้คิดค้นปานคาแมต้องเก่งครับผมเขาจะมากากไม่ได้ดูเหมือนว่าอีสานเอ็มพายจะบุกโจมตีกระได้ครับผมหลังจากที่กลางยึดที่นี่ก็กลายเป็นกระน่ายเรียบร้อยครับเหตุเกิดเนื่องจากผู้ใหญ่บ้านของที่กระน่ายไปเหยียบเท้าผู้ใหญ่บ้านคนอีสานนะผมสงครามครั้งนี้จึงได้อุบัติขึ้นนะผมโอ้โหจากสองฝ่ายทางสู้กันห้ำหันครับผมระหว่างชาวอีสานเอ็มพายกับกระน่ายเอ็มพายแต่ด้วยไฟแค้นอะไรสักอย่างที่ทำให้ที่นี้ถูกยึดนะครับผมโอ้โหอีสานยึดอ่ะผมโอ้โหภาคนายก็ยึดผมพยายามสู้ครับผมกูไม่ยอมแล้วพวกมึงมาทำสร้างบ้านเหี้ยนี่กูไม่ให้เว้ยนี่โดนแมกมาเผาเพราะว่าชาวอีสานนี้น่าจะตายครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ประเทศสองประเทศที่ต้องมาเข้าห้ำหันกันใครที่จะเป็นผู้ชนะคนนี้โปรดติดตามตอนต่อไป